สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยมานั่งเขียนโค้ดนะครับ เกี่ยวกับ SD card นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้แปลงโค้ดอันนี้นะครับ ไปไว้กับ iot smartfarm นะครับ ที่ว่าจะให้ทำเป็น Data Logger นะครับของเมื่อวานก็ได้ลองไปบ้างแล้วนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ลองเมื่อวานนะครับ เขียนวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็นี่เป็นข้อมูลที่มาลองอีกครั้งของวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการลบทิ้งก่อนนะครับ ลบทิ้ง ลบทิ้ง นี่นะครับ ก็ลบทิ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำตัว SD card นี้นะครับ มาใส่ที่บอร์ดคราวนี้ผมจะใช้เป็น เอ็ม ไฟว์ Stack นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีช่อง SD card ให้สามารถลองได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นนิดนึงก่อนนะครับ นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ SD card นะ ก็เลยบอกไม่สามารถเริ่มต้น SD card ได้นะครับ โอเค ผมก็จะนำ SD card นี้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่ที่ตัว เอ็ม ไฟว์ Stack นะครับ ก็เป็น อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ทำการ reset ใหม่ โอเคนะครับ ก็เริ่มต้นแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือสร้างไฟล์ใหม่เพื่อเขียนนะครับ ก็ไฟล์วันที่นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือวันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขียนลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ประมาณ สี่ ข้อมูลนะ ห้า โอเค เดี๋ยวเราจะหยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะดึงมาดูนะครับว่า เดี๋ยวจะมีไฟล์ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีข้อมูลประมาณนี้อยู่นะครับ โอเค เรามาดูที่ SD card กันนะครับ นี่นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่เราเขียนลงไปนะครับ SD card โอเค เดี๋ยวเราจะมาเขียนต่อนะครับ อ่าผมก็เสียบ SD card กลับเข้าไปที่ตัว เอ็ม ไฟว์ Stack แล้วนะครับ Reset นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เพื่ออ่านวันที่เวลามานะครับ ก็บอกว่าเพิ่มไฟล์ที่มีอยู่แล้วนะ เพื่อเขียนนะก็เพราะว่าไฟล์ตัวนี้ถูกสร้างไว้แล้วนะครับ เราก็มาเพิ่มไฟล์หรือเพิ่มข้อมูลเข้าไปต่อเลยนะครับ ไม่ได้สร้างไฟล์ใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นวันที่ใหม่นะครับ ตัวโปรแกรมแล้วจะตรวจสอบนะครับว่าครบวันที่หรือยัง ถ้าเป็นวันที่ใหม่เนี่ยก็จะสร้างไฟล์ใหม่ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมจะคอยตรวจสอบทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรวจสอบว่าวันที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือยังนะครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบแล้วเขียน ผมไม่เขียนทุกๆห้าวินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกๆห้าวินาที โอเค ตอนนี้ข้อมูลก็มีการเขียนเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหยุดแล้วดูกันดีกว่าครับ นี่นะครับข้อมูลที่เราเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมีอะไรครับ มีของใหม่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบเอ็ด นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเก่านะครับ จากต้นตรงนี้นะครับ สิบสาม ถึง สามสิบแปด นะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปลงโค้ดส่วนนี้นะครับ ไปไว้ที่บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ในส่วนของ iot smartfarm นะครับ เพื่อที่จะทำการเก็บเป็นข้อมูลแบบ Data Logger ได้นะครับ โดยใช้ อี เอส พี แปดสองหก ในการเก็บ แล้วก็จะเก็บข้อมูลเป็นวันนะครับ พอครบวันก็เปลี่ยนชื่อวันแล้วก็เก็บใหม่ เปลี่ยนชื่อวันแล้วก็เก็บใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับโค้ดอันนี้เลยนะครับ โค้ดตัว ที เอฟ card format date file นี่นะครับ format data file นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปไว้ใน Hub นะครับสำหรับ source code นะครับ แล้วก็วิดีโอนี้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ Hub เหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถนำโค้ดนี้ไปดัดแปลงแก้ไขกับ อี เอส พี สามสิบสอง ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเป็น อี เอส พี แปดสองหก เนี่ย อาจจะรบกวนต้องลงคอร์สเรียน iot smartfarm นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อหาไปอัพอยู่ใน iot smartfarm ตามที่ผู้เรียนต้องการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ